สวัสดีครับผมครูเอกท่านประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีวันนี้วันอังคารที่ 30 นะครับ 30 มกราเองนะ พรุ่งนี้ก็ยังเป็น <laughs> มกราอยู่นะ เดือนนี้มกรายาวนานมากนะครับผม โอเค วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube ไม่ได้ขอกันมานานแล้วนะครับ <laughs> โดนลัดคิวตลอด แต่เลขกลุ่มนี้น่าสนใจทางชั้นเรียนเขาก็เห็นแล้วเขาก็จะแบบ กลุ่มนี้น่าสนใจเป็นอย่างไรเรามาดูกันสำหรับเลขกลุ่ม จะบอกว่าอะไรกลุ่มแนว ผมเรียกว่าแนวมังกรแล้วกัน กลุ่มแนวมังกรนะครับ 9987 นะ 9987 กูเอกตั้งชื่อว่าทุ่มให้สุดตัวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับผม คราวนี้เรามาพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ ประกอบไปด้วยเลขคู่ 3 คู่นะครับ เป็นคู่ที่กูเอกค่อนข้าง ก็ชอบนะ ก็เคยใช้ <laughs> ทั้ง 3 เลขเลยนะครับ ก็คือ 99 8998 แล้วก็ 8778 นะครับ ในกลุ่มของเลขมังกรแต่กบนี่มี 99 ขึ้นมาด้วยนะครับผม ก็เลขคู่เนี่ยทำไว้หมดแล้วกลับไปชมรีวิวได้นะครับ ส่วนเลขกลุ่ม 3 ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยเลข 998 899 แล้วก็ 789 987 นะครับ 2 กลุ่มนี้นะครับ เลข 3 ตัวก็ทำไปแล้วเช่นเดียวกัน กลับไปดูพื้นฐานภาพรวมได้นะครับสำหรับเลขคู่ 2 ตัวแล้วก็เลขกลุ่ม 3 ตัวนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาเจาะที่ตำแหน่งของเลข 9987 กันนะครับ ทุ่มสุดตัวอย่างไรนะครับคำว่าทุ่มสุดตัวเนี่ยผมมองไปในเรื่องของ การอยู่4ตัวท้ายนะ เพราะคนลงท้ายเลข 7 แน่นอนครับ ลงท้ายเลข 7 พูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับ เป็นคนที่ มองในมุมดีนะเขาเป็นคนที่เปิดกว้างในทุกเรื่อง คือเปิดหมด ไม่ว่าจะมีเหตุอะไรเข้ามาเขานึกหมด มองภาพรวมได้เก่งมากๆ มองหมดเลย มองหมดทุกเรื่อง มองหมดทุกอย่าง มองตั้งแต่ หัวจะหลดเท้าอะไรประมาณนี้ประมาณนี้เลย เวลาเขาจะศึกษาอะไรเขาต้องแบบไล่เรียงทั้งหมดนะครับ ไล่เรียงทั้งหมดนี่คือ อยู่ท้ายนะ แต่แน่นอนว่า ข้อด้อยเขาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ข้อด้อยของคนเลข7เนี่ย ลงท้ายเลข7นะครับ มันเกิดจากการที่เขาเป็นคนที่ เรียกว่าอะไร เวลาที่เขาคิดจะทำอะไรพวกนี้ที่เขามองหมดเนี่ย คือเขาอยากให้มันดีที่สุด คำว่าดีที่สุดนอกจากไม่ใช่ดิเขาอยากให้มันครบที่สุด ครบถ้วนรอบด้านรอบกระบวนความทุกอย่างที่ทำที่ตัวเขาสามารถทำได้นั่นคือทำหมด แล้วเป็นคนที่ชอบเรียนรู้จากทุกอย่างที่มีนอกจากการอ่านตำราการมองการมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นชอบหมดแต่มักจะเป็นการเรียนรู้ที่ จากประสบการณ์ตัวเองอยู่คนเดียวเป็นหลัก นั่นคือทำให้คนเลข7ท้ายส่วนใหญ่แล้ว มักจะมีความแบบแปลกแบบไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าสันโดษอยู่กับตัวเองเยอะ เป็นหลัก นะครับแล้วก็เวลาที่เอาความคิดไอเดียไปแตกยอดที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเข้ากับคนอื่นได้ยากแต่ กลุ่มนี้นะพอคุณต้องเป็นแบบนี้นะ แต่ข้อดีของกลุ่มนี้นะครับก็ยังโชคดีที่ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข8สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาอยากจะทำในหัวเขาเนี่ยนะครับเขาแตกยอดมาได้หมดจากเลข8ตำแหน่งต่อมาแนวคิดที่เป็นเลข8นะครับก็คือเป็นคนที่ เรียกว่าคิดเขาเรียกว่า สิ่งที่มันมีในหัวต้องทำให้หมด เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่ inner เนี่ยมาเต็มเลย inner นี่มาเต็ม นะครับ มาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มอ่ะนะครับสุดตัวคือตัดใจทำอะไรแล้วมันต้องได้แบบนั้นแล้วมันต้องเป็น big project ที่มันใหญ่ๆแน่ๆคิดการใหญ่ไม่ได้ต่างจาก8998หรือ88ท้ายนี่ก็ใหญ่ใหญ่และหนักด้วยไม่ธรรมดา สร้างจากไม่มีอะไรได้เก่งนะครับสร้างจากคิดจาก ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนหรือว่าคิดแบบละเอียดรายละเอียดเยอะๆเนี่ยได้เก่งนะครับ นี่คือเป็นคนที่ hard man เรียกว่าความคิดนี่แบบ hard man จริงๆ tough guy จริงๆแบบมั่นมาก ความเชื่อมั่นนี่เต็มร้อยให้120เลย นะครับ ตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลข9การถ่ายทอดแต่เขาดีอย่างที่ว่าตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9เลข9นอกจากจะเลข9ในการถ่ายทอดแล้วก็เป็นเลข9ในการพื้นฐานในการปฏิบัติเอาไว้ใช้จริง เขามีแนวทางหลากหลาย มันไม่ใช่แค่ว่าเขาคิดเห็น8 7ท้ายเราจะคิดว่าเอ้ยมันหนักแล้วอะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยลองได้ทำลองได้ตัดสินใจมันทำไปได้เรื่อยๆเลยไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย ในตัวเขาที่เขาเป็นนะทำได้ทุกอย่างที่เขาคิดในหัวมันต้องออกมา มันต้องได้สำแดงให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยฉันทำได้จริงๆแล้วเขาทำได้จริงๆนะครับเป็นคนที่ทำได้ตลอดพอมีเลข9ปุ๊บนี่โฟลว์เลยวิธีการทำงาน นะครับแต่อย่างที่บอกไปภาพรวมในการตัดสินใจของเลขกลุ่มนี้คือมันต้องอย่างนั้นเท่านั้น มีความยึดติดยึดมั่นแล้วก็มีความแรงผลักดันที่จะต้องทำให้ได้นะครับเพราะนั้นจะทำอะไรเนี่ยเขาใส่หมดไม่มียั้ง ใส่หมดไม่มียั้งเพราะฉะนั้นถามว่าจุดอ่อนคืออะไรจุดอ่อนคือความที่เขาต้องการให้มันได้ทุกอย่าง นั่นแหละ เหนื่อยครับ เหนื่อยทั้งความคิดไปยันการกระทำอะ ถึงแม้จะเป็นวิธีแบบเลข9ก็ตามวิธีการหลากหลายแต่ใจเขาอยากทำตลอดไง หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดมีโปรเจกต์เยอะๆใช่ไหมจากโปรเจกต์นี้คุณก็จะไปโปรเจกต์ต่อไปคุณจะไปโปรเจกต์ต่อไปต่อไปต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับนี่คือ สิ่งที่9987เลขท้ายทำก็ลองเปรียบเทียบนะว่าโอเคกับตัวเองไหมทำมันเหนื่อยแล้วมันหนักขนาดนี้ถ้าคุณคิดว่ารับไหวก็จัดไปแต่ถ้าคิดว่าเอ้ยมันเกินไปมันใหญ่ไปมันหนักไปถึงแม้ว่า เน้นความสำเร็จก็ตามทีแต่คนเรามันก็ต้องมีเบรกบ้างใช่ไหมแต่กลุ่มนี้เบรกยากนิดนึงนะครับไปอย่างเดียวนะครับ <laughs> ทุ่มสุดตัวจริงๆ แล้วก็นี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้านะครับเป็นคนที่บุคลิกค่อนข้างจะไม่ค่อยยุ่งกับใครในพื้นฐานเขาเป็นคนที่แบบชอบอยู่กับตัวเอง แต่เวลาที่เขาจะออกสังคมให้ใครเห็นหรือว่าพบปะใครเขาก็ทำได้นะ เขาก็มีความเป็นของตัวเองมีการวางตัวนะครับดูมีมาดที่ดูดีนะครับแต่งตัวดูดีออกเชิงเป็นผู้บริหารอยู่ตลอดเวลาหรือเป็นดูเป็นผู้ใหญ่ตลอดเวลาไม่ค่อยแต่งแฟชั่นเท่าไหร่ แบบตึงๆเลยล่ะ <laughs> ออกแบบ เน้นกาลเทศะเป็นหลักเน้นความเป็นตัวเองเน้นความแบบ ฉันแต่งแบบนี้ฉันจะเป็นแบบนี้แล้วใครมาหาฉันก็ต้องแบบมีลำดับมีขั้นมีตอนนะครับถือว่าอาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของสายเสน่ห์ในการดึงดูดแต่ก็ มีลักษณะของความน่าเชื่อถือเป็นหลัก ความน่าเชื่อถือเป็นหลักอันนี้ก็แล้วแต่งานที่ใครทำนะถ้าใครเน้นบุคลิกแบบนี้ก็จัดไปแต่ถ้าใครไม่ได้เน้นบุคลิกแบบนี้เน้นเสน่ห์เนี่ยกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับนี่คือด้านหน้าเนาะอ่ะเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเอาเรื่องการเงินก่อน กลุ่มนี้ผมมองว่าเรื่องการเงินหาเก่งมาก วิธีการ จัดการการเงินทำได้ดีเลยครับ แล้วยิ่งท้าย7นะข้างหน้าเป็น9เนี่ยเปิดโอกาสในเรื่องของการเงินตลอดเวลา เรื่องหาในเต็ม10ผมให้20เลย เก่งเก่งนะครับแต่ถ้าเรื่องการบริหารจัดการ อาจจะ drop ลงนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะมีการแบบใช้จ่ายเป็นก้อนเยอะอยู่บ้างแต่สิ่งนั้น แลกมาด้วยเรื่องของงานเรื่องของการต่อยอดได้ดี เรื่องบริหารจัดการผมเต็ม10ผมให้สัก8แล้วกันกลุ่มนี้รวมๆผมให้9เต็ม10นะครับรวมๆ ทั้งการหาแล้วก็การ ดูแลรักษาการบริหารจัดการการเงินด้วยนะครับการเงินให้ประมาณ9เต็ม10นะครับผมส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของความรักนะครับที่คนชอบถามกันนะ แน่นอนเลขแนวบริหารเลขแนวมังกรเลขอะไรที่แบบเป็นกลุ่มเนี้ย มีความเป็นผู้นำสูง ไม่ชอบตามใครเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกเลือกเอง ใครจะมาเลือกแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบก็คือไม่ใช่ก็ตัดออก แน่ๆความรักก็เลยมักจะเป็นคนหาเองมากกว่าที่จะใครจะไปถ้าไปจีบคนเรื่องนี้ยากนิดนึงแต่ถ้าเขาจะจีบใครมันต้องได้ อาการก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> มันต้องได้ก็ไม่รู้ว่าคนที่คุณไปจีบหรือเขามาจีบคุณเนี่ยคุณจะชอบไหมนะก็ลองพิจารณากันดูอ่ะโอเคนะครับกลุ่มนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเป็นเลขมังกรที่ โดดเด่นเรื่องของการทำงาน วิธีการจัดการแรงผลักเยอะๆ วิธีการที่จะพุ่งทะยานไปสู่สิ่งที่เขาต้องการ นะครับ มีเต็มที่แน่นอน โดดเด่นที่สุดก็เรื่องของการจัดการการทำงาน แล้วก็วิธีการที่แบบที่มันดูเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นๆ เรื่องยิบย่อยเรื่องความรักเรื่องการเงินนิดๆหน่อยๆก็ลองพิจารณาตาม ที่ผมรีวิวให้ฟังกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนนะสำหรับเลขที่ขอมานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube ตอนนี้ก็ 60,000 กว่าแล้วนะครับ กะจะให้เป็นที่เป้า 10,000 เหมือน ช่องเดิม นะอยากให้เกินหมื่นเหมือนช่องเดิมเพราะช่องเดิมนี่ก็โอ้เป็นหมื่นอ่ะเราก็แบบเสียดายนะตอนนั้นแต่ตอนนั้นมันผมทำรายได้ไม่เป็น ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอีเมลใหม่มันก็ต้องเปลี่ยนช่อง <laughs> เพื่อจะให้มันแบบว่าลิงก์กันได้นะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ